คลิปนี้สำหรับคนที่ตามหา Fortuner Champ TRD รุ่นนี้ใครหาอยู่ ฝากติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้ Fortuner Champ TRD มารีวิวให้ชมนะครับสำหรับคนที่มองหา Fortuner Champ TRD ปี สองพันสิบสอง นะครับหรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเพราะรอบก่อนรีวิวชาคิดไปบอกว่าราคายังตึงอยู่ นะครับวันนี้เอาแชมป์ปี สิบสอง มาเล่าให้ฟังในราคาเบาๆนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะถูกกว่าชาคิดอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ จัดมาให้แล้วตามคำขอเลยนะครับก็ คืออาจจะแบบว่า ดูชาคิดแล้วราคามัน แปดแสน กว่าบาทยังแรงอยู่มาดูคัน เจ็ดแสน กว่าบาทกันบ้างนะครับไปได้ TRD ปี สิบสอง มานะครับ ปี สิบสอง มาสวยๆเลยสีขาวมุก white pearl จากโรงงานนะครับออปชั่นจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ full time ขับสี่ นี่หน้าแชมป์กัน Fortuner แชมป์ Fortuner แชมป์กับวีโก้แชมป์ก็จะกระจังหน้าเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าออปชั่นของตัวตัว Fortuner เองเนี่ยก็จะเยอะกว่าในเรื่องของก็จะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ตัวฉีดล้างไฟหน้าอัตโนมัติคือตัวขับสี่จะมีทั้งหมดนะที่ไม่ใช่ TRD ก็มีนะที่เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ขับสี่มีให้อยู่แล้วนะครับตัวฉีดล้างไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเพราะหลายคนเห็นผมรีวิวรถ Fortuner การไฟฟ้าไปทำไมไม่มีคือมันจะให้เฉพาะตัวขับสี่ที่ให้มานะครับตัวนี้แล้วก็เป็นสเกิร์ตชุดแต่ง TRD รอบคัน ขออนุญาตดูห้องเครื่องนิดนึงคันนี้ เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี เครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้ อันนี้เก็บงานสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือพร้อมพร้อมส่งมอบแล้วนะครับเก็บงานเก็บงานสีมาเรียบร้อยนะครับแทบจะ คือเก็บงานมาจนไม่มีตำหนิแล้วล่ะนะครับเพราะมารอบแรกมันเก็บเขาเรียกว่าสีพวกสะเก็ดหินพวกรอยต่างๆเนี่ยคือเราส่งเก็บสีเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ แต่สภาพต้องบอกว่าเนี่ยคานเดิมแน่นอนนะครับคานเดิม คานเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ แต่เก็บงานสีรายละเอียดมาทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับเนี่ยดูแก้มซ้ายขวาได้นะครับ เนี่ยเพจเดิมโรงงาน นะครับเนี่ยปี สองพันสิบสอง September นะครับเพจเดิม จริงๆถ้าถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าซูมกล้องชัดๆรายละเอียดชัดๆเนี่ยลูกดีเบตเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ในรูเนี่ยนะครับถ้าเพจเดิมโรงงานวิธีการดูของรถโตโยต้านะครับ สามพัน ดี โฟร์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ห้า speed แล้วนะครับคือเกียร์ห้า speed ในในบล็อกเครื่อง เค ดี คือ เป็นบล็อกสุดท้ายแล้วนะครับเพราะ Fortuner ตัวใหม่จะไปใช้หก speed แล้วแต่ถ้าเป็นแชมป์ตัวแรกจะเป็นเกียร์สี่ speed อ่าตัวนี้เป็น TRD ขับสี่เกียร์อัตโนมัติห้า speed แล้วอ่าแล้วก็จุดขายต่อมาคือยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับเป็นแม็ก TRD แม็กเดิมติดรถนะครับหกก้านคู่แม็กเดิมติดรถหล่อแล้วเอาการถอยมาดูที่มุม สี่สิบห้าองศานิดหนึ่งนี่คือ ความหล่อเหลาของเจ้า TRD คันนี้นะครับพร้อมพร้อมพร้อมส่งมอบแล้วนะครับพร้อมจบแล้ว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ชุดแต่งเต็มจากโรงงาน ไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มนะนี่คือหล่อเดิมจากโรงงานนะครับล้อมงล้อแม็กนะครับบันไดข้าง rack หลังคากันทรงกันศาสตร์ชุดแต่ง TRD เดิมโรงงานทั้งหมดมาดูภายในกันนิดนึง สำหรับภายในนะครับตัว TRD ตัวนี้ยังจะเป็นตัวสีเบจอยู่นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับจะไม่ใช่ตัวภายในดำเหมือนตัวชาคิดที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะชาคิดก็น่าจะมีเจ้าของหมดทุกคันละนะครับเนี่ยเป็นสีเบจแต่ว่าการออกแบบรูปลักษณ์การอะไรวะชุดแต่งเนี่ยจะเป็นอ่า อะไรด้ายแดงอ่าด้ายแดงเรียกว่าด้ายแดงแล้วก็คาร์บอน Kevlar นี่คือมาคู่กันกับ TRD ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยตั้งแต่สมัยไฟหยักนี่คือการออกแบบของเขาเนี่ยเนี่ยจะเป็นพวกหัวเกียร์พวกพวงมาลัย นี่คือ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่น TRD Sportivo แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสาม สามแปดสาม นะครับไมล์แสนห้า เมื่อกี้เห็นลอกสติ๊กเกอร์ตรงหน้าเครื่องออกแล้วแสดงว่าเปลี่ยนสายพาน timing belt ออกมาแล้วนะครับเปลี่ยนสายพาน timing belt แล้วก็ใช้งานยาวๆเลยนู่นแหละจนถึง สามแสน กิโลนะครับเพราะว่า โตโยต้าตัวรุ่นนี้คือจะเปลี่ยนสายพาน timing ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลถ้าไม่เปลี่ยนไฟมันก็จะแจ้งเตือนอยู่งั้นแหละนะครับ ภายในดูเรียบร้อยดีนะครับฟอกเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวที่พักแขนลงนะ นะครับเนี่ยฟอกเก็บงานมาเรียบร้อย นะครับ เป็น standard เดิมโรงงานยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเพียงแต่ว่าไปติดฟิล์ม master มาให้ใหม่นะครับเห็นไหม ใครสำหรับใครที่ซื้อไปอย่าเพิ่งแกะออกเด้อเพิ่งติดฟิล์มมาเมื่อวานก่อนนี่เองนะครับไปติดฟิล์มใหม่รอบคันมาเลย นะครับแล้วใช้งานกันยาวๆนะ ฟิล์มใหม่ยางใหม่เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับขัดเคลือบสีอย่างสวยงามเลยขาวมุก white pearl จากโรงงานใครที่เป็น เอฟ ซี แชมป์รุ่นนี้อยู่นะแชมป์ TRD รุ่นนี้อยู่ถือว่าคลาสสิกสุดๆแล้วนะครับอาจจะเป็นว่ารถในฝันของใครบางคนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนที่เปิดตัวมาก็มีล้านสี่ล้านห้านะครับผ่านมา เจ็ดแปด ปี แปดเก้า ปีราคาก็หายไป เกินครึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็นรถที่ถือว่า full option เต็ม นะครับเต็ม full option เต็มขับดีมากนะรถสองเพลาเนี่ยนะครับ เดิมๆนี่ตันอยู่ประมาณ ถ้าไม่ถอนคันเร่งก่อนนะตันอยู่ประมาณร้อยเจ็ด ร้อยแปดสบายๆเลยนะครับเพราะผมก็ใช้บล็อกนี้อยู่แล้วนะครับลองอยู่ประจำแต่ไม่ค่อยลองบ่อยจะโดนใบสั่งเยอะนะครับเนี่ยเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอน เบาะห้อยปกติเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วอันนี้คือที่ผมนำเรียนไปคือเดิมๆ standard โรงงาน ยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับสำหรับคนที่ชอบรถเดิมแต่งเดิมมาจากโรงงานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน TRD เจ็ดสองเก้า นะครับแต่งมารอบสวย ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ มองหาแชมป์ TRD คือนานๆจะมีจะมีมาสักทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นหน้าแชมป์ทั่วไปที่ผมได้มาคือได้มาเยอะอยู่แล้วนะครับได้มาเยอะอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่า คือสมัยนั้นมันแพงไง สมัยนั้นมันแพง คนซื้อรถใหม่น้อยทำให้รถมือสองมันมีไม่ค่อยเยอะอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ผมคิดว่านะนะครับนานๆก็จะได้มาสักทีหนึ่งสำหรับตัว TRD ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่แหละนะครับคือ Fortuner ตัว TRD เนี่ย ค่อนข้างจะมีน้อยผมจะได้รีวิวอยู่ไม่กี่คันต่อปีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับไมล์แสนห้าหมื่นสามพันกิโลรถปี สองพันสิบสอง TRD ขับสี่ Full Time คันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรายงานสภาพเรียบร้อยตรงตามสภาพเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวพอนะครับคันนี้นะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดแต่ถ้าซื้อสดคันนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเป็นรถนิติบุคคลมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ชัดเจนนะครับจัดสัญญาทั่วไทยส่งรถถึงหน้าบ้านได้เหมือนเดิมนะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ subscribe ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ช่องรถมือสองที่จะรีวิวนะครับรถทุกทุกวันทุกๆสัปดาห์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับยังไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่ากันดูเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจไปเรื่อยๆนะครับได้หมดเหมือนกันนะครับเพราะเรามีให้เลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไขรถให้เลือกกว่าสามร้อยคันนะครับจัดให้เรียบร้อยนะครับ confirm ให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับส.ศักดาแล้วก็ Fortuner Champ TRD คันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่น ลาไปก่อนเฮ้ย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เกือบหายไป เก้าพัน ไม่ได้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ